ว้าวเช้านี้บรรยากาศฮะวันอังคารนะ สีชมพูวันนี้พามาดูดอกไม้สีชมพูฮะ เพชรบ้านนาสีชมพูเลยฮะนะ ดอกหวานๆแบบนี้ฮะนี่แหละเพชรบ้านนา ก็เป็นชวนชมของพี่วินิตนะ ต้นนี้ก็อายุอายุอายุอานามเนี่ย สิบกว่าปีแล้วแหละนะเลี้ยงมานาน โอ้โหดูดอกครับ พลูมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับหวานหวานวันนี้นะ กาแฟหวานหวานนะที่สวนชวนชมพี่วินิต เนี่ยพามาชมดอกไม้สวยๆบรรยากาศวันนี้ เย็นสบายฮะนะ ถือว่ากำลังดีเลย ไม่ต้องเปิดแอร์นะเปิดแค่พัดลมแผ่วๆเนี่ยโอ้โหนอนสบาย ตื่นเช้าก็ไม่ค่อยอยากจะลุกนะ เนี่ย แต่มาแล้วก็มาชมดอกไม้ที่สวยกัน ก็อย่าลืมฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะอย่าปล่อยให้ ร่างกายทรุดโทรมอย่าปล่อยให้ร่างกายอ่อนแอเดี๋ยว จะมีสิ่งที่มันไม่คาดคิดเข้ามาหาเรานะ พยายามดูแลสุขภาพให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการกินการ พักผ่อนนะการออกกำลังกายนะ หรือว่าการเข้าสังคมต่างๆนะก็ดูแลกันด้วยอย่าปล่อยให้มัน ผิดพลาดไปนะเดี๋ยวผิดพลาดไปแล้วก็ มันก็โอ้โห อะไรหลายอย่างมันก็จะ ล้มเหลวตามมา เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมฮะดูแลสุขภาพกันนะ วันนี้พามาจิบกาแฟแบบบรรยากาศแบบเนี้ย ริมคลองฮะเนี่ยเนี่ย บรรยากาศริมคลองแบบสบายๆเลย ดอกไม้สวยๆเห็นไหม จิบกาแฟแบบนี้ เช้านี้นะเล็กก็พามาชมธรรมชาติสวยๆมา ดูสวน พี่วินิตนะดูชวนชมสวยๆกัน เนี่ย ก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวของ สิ่งที่เรามีอยู่ ก็คือ อะไรก็ตามที่เรามีอยู่มันก็จะมี มูลค่ากับคุณค่านะ สำหรับสวนพี่วินิตเนี่ยถ้าเรามองถึง มูลค่าเนี่ย โอ้โห ชวนชมแต่ละต้น ราคาไม่ธรรมดานะฮะนะ ราคาไม่ธรรมดา เราบอกราคาต้นละ หลายพัน ต้นละเป็นหมื่นเนี่ยถ้ามันอย่างเงี้ย หลายพันคนก็ซื้อนะ มีดอกสวยๆแบบนี้ เนี่ย ต้นนี้ไม่มีดอกแต่กำลังตุมๆเพียบเลยฮะนะพร้อมที่จะบานเหมือนกันนะ ส่วนต้นนี้บานก่อน เนี่ย คนก็จะตีเป็นอืมต้นนี้ราคาเท่าไหร่นะ แต่สลับ ส่วนนี้ ไม้ไม่ได้มีราคาเพราะไม่ได้ตีเป็นเงินนะสวนพี่วินิตเนี่ย ไม้ทุกต้น มีคุณค่านะ ไม่ได้ตีเป็นเงินฮะแต่มีคุณค่าทางด้านจิตใจสูงมาก นะ นะ ในสวนนะ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย พี่เขาปลูกเขาเลี้ยงเพราะใจรักนะไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ ยอมเสียเงินโอ้โห เป็นแสนฮะหลายแสนที่มา ปลูกต้นไม้พวกนี้นะเป็นระยะเวลาเป็น สิบยี่สิบปีนะ นะต้นไม้แต่ละต้นอย่างเงี้ยต้นนี้ก็อายุประมาณสักสิบกว่าปีขึ้นนะ นั้น มันมีคุณค่าทางด้านจิตใจสูงมากๆนะ เคยถามแกว่าอยากจะขายไหมทำไมไม่ขายอะบอก มันไม่ขายอะไม่ขายบอกว่าพบใจรักมัน นะ ให้ ขายไปก็เสียดายนะ ได้เงินมาก็เท่านั้นเดี๋ยวก็หมดไปนะ ก็ เป็นความคิดของคนที่ เขารักต้นไม้รักด้วยความจริงใจ นะ ทำเพราะใจรัก ไม่ใช่ทำเพราะ ธุรกิจไม่ใช่ทำเพราะเงินเป็นตัวตั้งเนี่ย สวยๆทั้งสวนเลยนะ เมื่อเรามองตัวเองนะก็จะเห็นว่าเออ เวลาเราได้อะไรจากใครมาเนี่ย เขาให้อะไรเรามา เขาให้ด้วยใจ อย่าไปตีเป็นเงินว่าเขาให้เรามาแค่ ต้นละร้อยต้นละห้าสิบบาทต้นละยี่สิบบาท มันไม่สามารถตีเป็นเงินได้ มันตีเป็นมูลค่าทางด้านจิตใจ คุณค่าทางด้านจิตใจสูงมากๆเขาให้เรา คือพยายามให้สิ่งดีๆกับเรา นะ ไม่ได้ว่า โยนให้ทิ้งให้นะ เขาให้เราด้วยใจ นี่แหละ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ของจากใครอย่าไป search หาราคานะอย่าไป search หาว่าไอ้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่มีราคากี่บาทมีราคา มันจะทำให้คุณค่าของนั้นหายไปทันทีถ้าเราไป search หาราคา ถ้าดูแล้วราคาแพงคุณก็ โอเคดีใจนะว่าเขา ให้เราโอ้โหของมีราคาแบบแพงมากๆแต่เราไม่เคยคิดว่าโอ้เขาให้เราด้วยเนี่ยคุณค่าทางด้านจิตใจสูงมากเขารักเราถึงเขาให้ เนี่ย มันจะตีความหมายผิดทันทีเลย ถ้าเราไป search หา เรื่องของราคา แต่ถ้าเราไป search หาเรื่องของว่า จะเลี้ยงยังไงจะปลูกยังไงจะดูแลยังไง ให้มันสวยให้มันงามเหมือนสมกับที่เขาให้เรามา นี่แหละฮะคุณค่ามันก็จะยิ่งสูงมากขึ้น เพราะฉะนั้น ก็ฝากไว้นะเรื่องของ คุณค่าและมูลค่า นะ เพราะน้าเล็กก็ ชอบคุยกันเสมอกับเฮียป๋องฮะว่าเออ คนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักคุณค่าของ ที่เรามีอยู่ มองหาแต่มูลค่า ทุกอย่างฮะ ถ้าตีเป็นเงินเมื่อไหร่นะ หมดคุณค่าทันทีเลย เพราะยังไงคุณมีเงิน เห็นมองเป็นตัวเงินได้เยอะๆคุณก็ขายทันทีนะ แต่ถ้าคุณ รู้จักคุณค่านะ คุณไม่อยากขายหรอก อยากเก็บเอาไว้นะ อยากเอา เก็บไว้ดูนานๆนะ ดูด้วยใจรัก นี่แหละ คุณค่ากับมูลค่า อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็มาแบ่งปันเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะ สำหรับ เรื่องราวดีๆนะใครที่ชอบ มุมกาแฟของน้าเล็กก็ ฝากไว้ด้วยฮะก็แวะมาติดตามกันด้วย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ